สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องรีวิวนะครับ เป็นตัวปรินเตอร์จาก Rynan นะครับ เป็น อาร์ สิบ นะตัวนี้จะพิเศษหน่อย พอดีกล่องนี้เนี่ย ทางออฟฟิศเราสั่งมาเป็นตัว demo นะครับ เป็นตัว จะมี สอง รุ่นของหัวพิมพ์ก็คือตัวรุ่น อาร์ สิบ Pro นะครับ แล้วก็ อาร์ สิบ Rich ตัวนี้นะครับ ก็ด้านในอันนี้เป็นเป็นเขาระบุมานะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับ เปิดฝากล่องมานะครับ อย่างเท่นะครับ ก็มีโฟมแพ็คเรียบร้อยนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ Quick Installation Guide นะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ ให้มาสองอันเลย ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า ผมยังไม่ได้แกะดูข้างในนะ ก็ที่เหลือก็เป็น รายละเอียดนะครับ เอกสารต่างๆ นานา ครับผม อ่ะพักไว้ก่อน นี่ด้านในนะครับ เปิดมาปุ๊บเจอก่อนเลยนะครับ ตัว controller ตัวหน้าจอ touch panel นะครับ พร้อม controller built-in ด้านในนะครับ ตัวเดียวครบเซต นะครับ Rynan อาร์ สิบ นะฮะ ด้านล่างโลโก้ Rynan Technology นะครับ สวยงาม อันนี้ฟิล์มกันรอยนะครับเขาติดมาสำหรับเนี่ยเวลาจะใช้จริงต้องดึงออกนะครับ ตัวนี้เป็น touch screen นะครับ ใช้นิ้ว touch ได้เลย ปุ่ม power อยู่ด้านบนนี่นะฮะปุ่ม power อยู่ด้านบน ด้านล่างจะเป็น ช่องต่อต่างๆนะครับ สายสัญญาณนะครับ สาย ยู เอส บี สายแลน สายไฟเลี้ยงนะครับ ต่อไปหัวปริ้น นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเป็น mounting ตรงนี้นะฮะสี่รูด้านบนนะครับ มีช่องเจาะเป็นรูพัดลมระบายอากาศนะครับ ด้านข้างนี้น่าจะเป็นรูเสียงลำโพงนะครับ ไม่เชิงลำโพงหรอก เป็นสัญญาณปี๊บปี๊บอะไรประมาณนี้ฮะ เป็นติ๊กแนวเสียงนะครับ พร้อม nameplate ด้านล่างเลเซอร์ ยิงมาด้วยเลเซอร์ สวยงามรายละเอียดชัดเจน Serial Number ด้านล่างนะครับ อ่า ตรงนี้มีวอยรับประกันสินค้าอยู่ตรงนี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน น่าจะเป็นช่องของเสียงสัญญาณประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเทียบกับขนาดมือก็กระทัดรัดนะครับ ติดตั้งไม่ต้องจำเป็นต้องใช้พื้นที่ กว้างมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ สวยครับ น่าใช้งาน สำหรับตัว controller นะครับ ตัวตัว panel ตัวนี้นะฮะ จะเป็น common ใช้ร่วมกันได้ทั้ง สาม รุ่นของ Rynan อาร์ สิบ นะครับ ก็จะมีเป็นรุ่นตัว Rich ตัวนี้นะครับ ตัว Pro แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เราไม่ไม่ได้สั่งหัวพิมพ์มา ก็จะเป็นตัว Max นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือเหมือนชุดนี้เนี่ยเราก็สั่งมา controller เนี่ยตัวเดียวนะครับ แต่สามารถที่จะสลับใช้งานระหว่างตัวหัวพิมพ์ที่เป็น Pro กับตัว Rich ได้นะครับ ตัว อาร์ สิบ เนี่ยก็จะต่อได้ ต่อหัวพิมพ์ได้ครั้งละหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวพิมพ์นะครับการสั่งถ้าเกิดว่าต้องการที่จะต่อใช้งานร่วมกันสองหัวจะต้องเป็นอัพเป็นตัวเป็นรุ่น อาร์ ยี่สิบ นะครับ อีกรุ่นหนึ่ง ตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะอันนี้เป็น เป็น Print Head นะครับหัวพิมพ์นะครับกระทะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับกระทัดรัดนะครับลักษณะจะยาวๆนะครับตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ตลับหมึกนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะครับ Rynan Pro นะฮะ มีปุ่มสำหรับ เพิร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มี สถานะไฟตรงนี้นะครับช่องต่อ สัญญาณ ปรับเซ็นเซอร์ adjust คือพวกนี้จะมีเซ็นเซอร์ built in อยู่ด้านในนะ panel sensor อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หัวพิมพ์นะครับพิมพ์งานออกมาตัวนี้เป็น Pro นะครับหน้าตาเป็นนี้ตัวนี้เป็นรุ่น Rich นะครับ Rich นี่จะเป็นพิเศษนิดนึงจะหนาๆอ้วนๆหน่อยเพราะตลับหมึกเขาก็จะ เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ ตัว Pro เนี่ยจะเป็นตลับหมึกแบบที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นตลับ เอช พี นะครับแต่ว่าตัว Rich เนี่ยจะหนาๆหน่อยข้อดีก็คือมันจะยิงได้ไกลขึ้นนะครับปกติไอ้เทคโนโลยีพวกนี้ข้อจำกัดของมันคือมันจะต้องยิงแนบชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่เรียบอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีคล้ายของ Epson นะครับ Epson ที่เป็นตลับหมึกตัวนี้นะฮะ มันก็จะพิมพ์ได้ไกลขึ้นประมาณนั้นนะครับต้องไปลงดูใน detail ของของตัว ตัวรุ่นโมเดลนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยลักษณะตรงนี้นี่ดี อย่างเท่นะครับ โอเคอันนี้ชั้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง กับ Print Head นะครับ นี้ชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นพวกชุดยึดนะครับพวก bracket ต่างๆนะครับเสา นะครับเสา support ตัวยึดตัว mounting นะครับแล้วก็ชั้นที่สามลงไปเนี่ยก็จะเป็นพวก สายไฟนะครับสายสัญญาณสายต่างๆอะแดปเตอร์นะครับผ้าเช็ดทำความสะอาดหัวพิมพ์ตรงนี้นะอันนี้เขาก็แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ปกติ อาร์ สิบ เนี่ยจะต่อ Print Head ได้ หนึ่ง Print Head นะครับต่อได้หัวเดียวแต่ถ้าเป็น อาร์ ยี่สิบ เนี่ยมันจะสามารถ ต่อร่วมกันสองหัวได้เลยนะครับแต่เป็นโมเดลเดียวกันนะแต่ต้องถ้า Rich ก็คือจะ Rich สองหัวเลยถ้า Pro ก็จะ Pro สองหัวเพื่อเพิ่มพื้นที่การพิมพ์นะครับแต่บางงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ การพิมพ์พิเศษมากกว้างมากอะไรนี้ก็ใช้แค่ อาร์ สิบ ก็พอครับราคาก็จะ save ลงมานะมาดูความแตกต่างระหว่างหัวพิมพ์นะครับของรุ่น Pro กับรุ่น Rich นะครับตัว Pro เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับรุ่นตัว Max นะครับก็จะใช้ตลับแบบตัวเดียวกันนะครับแต่ว่า Rich เนี่ยจะแตกต่างออกไปก็คือเขาจะใช้ตลับรุ่นใหม่นะครับที่เป็นเทคโนโลยีของทาง Epson นะครับ ก็ถ้าดูจากด้านบนอย่างเงี้ยด้านหน้าด้านหน้าขออนุญาตด้านหน้าก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยขนาดความกว้างของความสูงของการพิมพ์นะครับ แล้วก็ขนาดความกว้างของตลับหมึกนะครับ สองอันนี้จะใช้ตลับหมึกร่วมกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาจะสามารถพิมพ์ที่ระยะของ การพิมพ์ตรงนี้ จะไกลกว่าปกตินะครับ ตัวนี้จะใกล้หน่อยนะครับ ศูนย์ ประมาณหนึ่งถึงสามมิลเนี่ยขนาดเขาก็จะสวยงาม แต่ตัวนี้ก็จะได้ได้ได้ระยะที่ที่ไกลกว่านะครับ ก็จะเหมาะกับงานที่ผิวไม่ได้เรียบนะครับ ไม่เรียบมากนะครับ งานลักษณะผิวโค้งอะไรประมาณนี้ก็จะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ดีนะเขาก็เลย สร้างออกแบบรุ่นนี้ออกมานะครับ วัสดุที่ใช้ ทำโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ coat สีนะครับ หรือเป็น น่าจะเป็น coat สีนะครับ คล้ายๆ anodize แต่หนานะครับ งานแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยคุณภาพดีนะครับของ Rynan นะครับ การประกอบทุกอย่างสวยงามนะมี serial number อยู่ติดอยู่บริเวณตรง ที่ตัวด้วยนะครับ ทุกรุ่นนะครับจะมีเซ็นเซอร์ built-in ด้านในนะครับ เป็น internal sensor นะครับ ไม้เรียบร้อยนะครับ หรือเราจะสามารถ ติดตั้งเซ็นเซอร์ภายนอกก็ได้นะครับ พวกนี้จะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการนำไปใช้งานนะครับ แต่ด้วย standard เนี่ย Rynan เขาจะแถมเซ็นเซอร์มา built-in เรียบร้อยเลย นะครับแทบจะประมาณว่าแกะกล่องมาปุ๊บพร้อมใช้นะครับ เอาไปติดตั้งแล้วใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตลับหมึกนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้เอามาดูให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่เป็นของเขาดูดูดูลักษณะของความสูงของหัวพิมพ์นะฮะแล้วก็ไซส์ของเขานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ต้องขอไปด้วย ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีของ Epson นะครับ ลักษณะตลับหมึกจะ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะพิเศษนี้จะใส่กับตัว อาร์ สิบ Rich นะครับ หรือเป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับ แต่เป็นรุ่น Rich นะครับ อันนี้สังเกตดูสองตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวโปรนะครับ ซึ่งครอบคลุมงานใช้ ลักษณะที่ ความสูงของการพิมพ์ไม่สูงนะครับ ไม่สูงมากจะอยู่ในระยะไซส์นี้ ตัวนี้จะเป็น Max Max เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ หัวพิมพ์เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาให้สูงยิ่งขึ้นนะครับ ดูสังเกตจากจากระยะตรงนี้นะฮะ สูงขึ้นไปเยอะมากนะครับ ก็จะสามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดมากขึ้น พิมพ์ข้อความได้ตัวสูงมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ลักษณะการนำไปใช้งานนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะเทสกันก่อนนะครับ ตัวอย่างมาแล้วก็ทดลองกันว่าเหมาะสมกับงานลักษณะไหนนะครับ หรือในใจหรือว่าสิ่งที่ต้องการจะพิมพ์เนี่ย งานตรงกับรุ่นไหนนะครับ เราก็สามารถเลือก สินค้าที่จะนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับผม โอเคครับอย่างนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ